ที่ช็อปตอนนี้คนเยอะมาก ขายดีมากทุกคน
และตอนนี้แก้วน้ำนะคะ ที่กำลังมาแรงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นี่เลยค่ะทุกคนตอนนี้ Germ นะคะ มาเปิด pop-up booth ที่ Central Westgate มาพร้อมกับคอลเลคชันสามลายลิขสิทธิ์แท้ ซึ่งลายแรกนี้นะคะ คนรุมมากๆค่ะทุกคน เพราะเป็นลายมิกกี้เมาส์ของดิสนีย์ค่ะฉ่ำมาก ที่ดีไซน์ลวดลายสวยเก๋นะคะ ยิ่งมาแขวนอย่างนี้ก็คือน่ารักจนใจเจ็บแถมเขามีสองสีให้เลือกกับนี่อีกด้วยสีดำหรือว่าสีขาว และยังมีรูปทรงอื่นๆลายอื่นๆอีกมากมายเลย สวยขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงรุมไปต่อกันที่ลายที่สองนะคะ บอกเลยว่าลายนี้สาวๆฟินมาก เป็นลายดอกไม้ที่ถูกต้องเต็มสิบไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าออยก็จัดลายนี้มาเหมือนกันผ่านไม่ได้เลยจริงๆ น่ารักมาก มีความเรียบหรูดูแพงสามารถเก็บได้ทั้งร้อนและเย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีหลายไซส์หลายขนาดน่ารักเกินไปไหม ลายที่ สามนี้ที่สุดค่ะใครสาวกโคคาโคล่าต้องจัด ดีไซน์เก๋มีหูจับถนัดมือขนาดนี้ ถือไปไหนก็เก๋อะบอกเลยค่ะทุกคน เปิดปิดง่ายและฝากว้างสามารถใส่น้ำแข็งได้แบบจุกๆ คือลายลิขสิทธิ์แท้ขนาดนี้ต้องมีนะทุกคน เพราะว่า pop-up booth ที่ Central Westgate เขาจะจัดเพียงแค่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นถ้าพลาดนะบอกเลยว่าเสียใจมากเพราะสวยจริงๆ แก้วน้ำของ Germ จะถือที่ไหนหรือทานที่ไหนก็ดูดีไปหมด แค่วางข้างกายแก้วน้ำก็โดดเด่นน่ารักขนาดนี้ ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะทุกคนรีบตำกันด่วนหรือไม่สะดวกไปหน้าบูธสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้เหมือนกันนะ ไปตำกัน